ในที่สุดลาวาลูนก็โดน nerf วันนี้แก้วจะมาลองใช้ลาวาลูนหลังจากที่โดน nerf ไปนะครับก็โดนลดพลังชีวิตนะครับลดเลือดลงไปประมาณ 10% มาชมกันว่ามันยังโหดอยู่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแก้วจะเก็บ 3 ดาวบนลีกเลเจนได้หรือไม่ วันนี้แก้วมีถ้วยอยู่ที่ 5,714 ถ้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก้วอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของไทย แก้วอยู่อันดับที่ โอ้ดูเหมือนว่าจะอยู่อันดับที่ 90 ของไทยนะครับวันนี้แก้วจะดันถ้วยนะครับด้วยทางฝั่งของ ลาวาลูนครับสุทธิชัยนะครับก็เป็นตามนี้เลยแก้วเลือกที่จะใช้สายฟ้า 5 ขวดนะครับ3 ขวดพังป้อมพุและ2 ขวดครับพังป้อมเครื่องกวาดอากาศนั่นเองโอเคยังไงเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดไว้ให้นะครับสามารถที่จะคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปใช้เอาไปเล่นกันได้เลย โอเค เรามาโจมตีกัน หวังว่าจะ work นะ โอเค เราเจอบ้านหลังแรกนะครับเป็นบ้านต่อต้าน ลาวาลูนนะครับที่เราเห็นได้ตอนนี้นะครับแก้วจะพยายามนะครับเข้าไปโดยป้อมพูนะครับอยู่ด้านบน แล้วก็เครื่องกวาดอากาศครับอยู่ด้านล่างเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับโดย แก้วจะต้องใช้ สายฟ้าลงไปนะครับซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะเข้าไปทางด้านล่างเข้าไปนะครับเราจะใช้ สายฟ้านะครับลงไปด้านขวา3ขวดเลยนะครับตรงนี้ แก้วปล่อยลงไปนะครับ1 2 3และแก้วปล่อยไปที่เครื่องกวาดอากาศนะครับแก้วปล่อยลงไป2ขวดเลย แล้วก็มาด้านซ้ายนะครับเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับเราสามารถที่จะปล่อย king queen โกแข็งลงไปได้นะครับแล้วก็ใช้ คนถือธนูลงไปนะครับเพื่อที่จะตัดทาง แล้วปล่อยลงไปนะครับดูเหมือนว่า queen จะไม่เข้าไปด้านในนะครับแต่เราได้ป้อมพุแล้วก็สามารถที่จะเข้าได้แล้วนะครับแก้วอาจจะรออีกนิดนึงรอให้ king เนี่ยไปดึง ทางฝั่งของ หอคอยอาคมพิษก่อนครับแต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับเราต้องเข้า แก้วใช้บอลลูนลงไปนะครับใช้ ลาวาลูนเข้าไป แก้วปล่อยปูเดนเรือรบเข้าไปนะครับและสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับแก้วมองว่าแก้วจะใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับแล้วก็จะใช้แก้วไม่ได้เอายาพิษมาเหรอแต่ตาต่อไปแก้วต้องเปลี่ยนเป็นยาพิษเนาะโอเค เราใช้ยาบ้าแก้วแช่ไปที่ สารวานนะครับเราพังบ้านได้ โอเคเราสามารถที่จะใช้ยาบ้าลงไปได้ โอเคเดี๋ยวแก้วปล่อยเจลงไปนะครับโดยแก้วจะปล่อยเจ ก็จะหาทำเลอยู่นะครับว่าจะลงไปด้านไหนแก้วปล่อยไปด้านซ้ายนะครับแก้วใช้แมวโครงกระดูกลงไป แล้วก็เรามีแช่นะครับเราสามารถที่จะแช่ไปที่เครื่องยิงหินแล้วก็เอ็กโบได้นะครับเราสามารถใช้ ทางฝั่งของนั่นแล้วก็หัวลงไปที่คิงได้นะแต่ว่าเจนะครับเหลือเพียงแค่ตัวเดียวก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันฉะนั้นเราจะชิ่งไปนะครับเราชิ่ง ฟึบ โอเค แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับดูเหมือนว่าตาแรก เราจะไม่ได้สับดาวนะครับดูเหมือนว่าเลือดของลาวาลูนครับมันจะลดลงเยอะเหมือนกันนะทำให้เรานะครับจบไปที่2ดาว 69% นะครับในตาแรก ก็ถือว่าพลาดไปนะครับกับการโจมตีตาแรกนะครับกับการใช้ลาวาลูนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับอีก7ตาครับไปดูกันว่ามันจะพอเล่นไหวไหมนะครับหรือว่าจะสู้โกเลมแม่มดได้หรือเปล่านะครับแก้วจะขอฐานแคน ซึ่งแก้วต้องเปลี่ยนยาแช่นะครับ1ขวดเป็น ยาพิษนะครับเพราะแก้วลืมเปลี่ยนนั่นเอง แล้วก็แก้วจะผลิตทหาร แก้วจะบูตทหารครับให้ผลิตไวขึ้น แล้วก็จะไปโจมตีกันโอเค ในตอนที่2ครับเรามาชมกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเราเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านต่อต้าน3ดาวนะครับมีหอคอยอาคมพิษเลยนะครับเราจะเข้าไปนะครับก็ดูนะครับว่าป้อมพูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับป้อมพูอยู่ด้านขวา แล้วก็เราสามารถที่จะซุยเข้าไปที่บ้านได้นะครับฉะนั้น เราอาจจะเก็บป้อมพูนะครับไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ โอเคแก้วมาออกแล้วนะครับว่าจะเข้ายังไงก็นี่เลยนะครับเราตัดทางก่อนเลย เราใช้ คนถือธนูนะครับลงไปด้านขวา3ตัว ด้านล่างแก้วปล่อยลงไป3ตัวนะครับและแก้วใช้สายฟ้านะครับลงไปด้านซ้าย1 2 3นะครับแก้วปล่อยสายฟ้าลงไปตรงนี้2ขวดเลย เพื่อที่จะพังเครื่องกวาดอากาศนั่นเอง แก้วปล่อยโกแข็งคิงควีนลงไปนั่นเองเพื่อที่จะเข้าไปนะครับหวังว่าเราจะได้บ้านนะแล้วก็จะได้หอคอยอาคมพิษนั่นเองถ้าได้หอคอยอาคมพิษนะครับจะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นคิงเข้าไปแล้วนะครับสามารถที่จะโจมตีไปได้ แล้วปล่อยแมวโครงกระดูกไปที่ ควีนครับที่ควีนครับเพื่อที่จะดึงความสนใจนะครับเราใช้มาลิกทูดาเลย แล้วก็เรามียาพิษนะครับปล่อยไปที่มังกรน้อยแล้วก็ ซุปเปอร์มังกรนั่นเองโอเคควีนเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราใช้ควีน ใช้ skill หายตัวนะครับเพื่อที่จะโจมตีกับฐานแคน เราคิดว่าจะเข้ากันนะครับโดยแก้วใช้บอลลูน แล้วก็ปล่อย ลาวาลูนลงไปนะครับปล่อยปูโวเดน แก้วมีเรือเหาะรบที่ใช้ได้นะครับแก้วเปลี่ยนเป็นศิลานะครับแล้วปล่อยลงไปด้านซ้ายแก้วใช้ระเบิดทิ้งไปนะครับแล้วก็ใช้ ยาบ้าลงไปนะครับเราสามารถที่จะแช่ไปที่เสาลาวาได้นะครับเราใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับแล้วปล่อยยาบ้าลงไป โอเคแก้วจะปล่อยเจนะครับลงไปด้านซ้ายที่โซนด้านซ้ายนั่นเองและแก้วใช้แช่ลงไปนะครับเราสามารถที่จะเก็บน้ำยาล่องหนไว้ใช้กับเจได้นะครับเราจะเข้าไปนะครับบอลลูนโจมตีตรงกลางเจจะเข้าไปนะครับเราปล่อยนรักเอาหัวลงไปใช้ skill ชิ่งไป แล้วก็จะโจมตีไปนะครับลาวาลูนเหลือไม่เยอะนะครับฉะนั้นเราต้องปล่อย แก้วมอแก้วจะใช้น้ำยาล่องหนนะครับไปที่ลาวาลูน โอเคเราปล่อยน้ำยาล่องหนลงไปที่ลาวาลูนนะครับเพื่อที่ไม่ให้สารวานครับโจมตีนั่นเองบอลลูนที่ออกมานะครับก็โจมตีเข้าไปนะครับลาวาลูนเหลืออยู่3ตัวนะครับจะลงไปด้านล่างแก้วว่ามันเล่นยากกว่าเดิมนะแก้วพยายามแล้วนะครับที่จะทำให้เต็มที่นะครับแต่ก็ ยังไม่ได้3ดาวเลยนะครับในตาที่2ได้ไป2ดาว 73% ครับก็ถือว่ายากเลย โอเคดูเหมือนว่าแก้วจะได้ไป2ดาว 73% ครับแล้วก็จะลงไปด้านล่าง โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับในตาที่3หวังว่าเราจะได้3ดาวนะครับตาที่3 3ดาวทำได้ไหม โอเค เราจะดูทหารก่อนครับว่าผลิตเสร็จยัง เดี๋ยวเราขอฐานแคนก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับเมื่อฐานฝึกเสร็จ มาชมตาที่3กันต่อนะครับเราเจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้าน 2.5 ดาวนะครับโดยด้านบนเป็นอาคมล่องหนครับด้านล่างเป็นอาคมพิษนะครับเราจะเข้าไปนะครับแก้วมองว่าเราจะเข้าเป็นเส้นตรงครับก็จะไปจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนครับหรือไม่ก็ด้านบนมาด้านล่างนะครับซึ่งแก้วมองว่าเขาน่าจะดักพอสมควรเลยนะครับฉะนั้นเราจะเข้าไปกันครับโดยแก้วจะใช้สายฟ้าครับลงไปด้านขวา3ขวดเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีกับป้อมพุนั่นเอง ก็เดี๋ยวแก้วจะใช้สายฟ้าลงไปนะครับ1 2 3แบบนี้เลย แล้วก็เราจะใช้สายฟ้านะครับลงไปด้านซ้ายได้ไหมคิดว่าไม่ต้องใช้นะครับเราปล่อยคนถือธนูลงไปนะครับ3ตัว3ตัวนะครับปล่อยโกแข็งคิงควีนแล้วเดี๋ยวเราใช้นักล่าหัวครับลงไปที่ควีนเพื่อที่จะกำจัดป้อมพูด้านขวานะครับเราปล่อยโก นักล่าหัวลงไปนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดลงไป โอเคเราสามารถที่จะตัดทางได้นะครับฉะนั้นแก้วจะใช้ เรือหอรบเข้าไปนะครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนเช็คกระดักก่อนเลยนะครับใช้ ลาวาลูนลงไปนะครับปล่อยปูเดน เราสามารถใช้ยาบ้าลงไปที่สารวาได้นะครับเราใช้เรือหอรบเข้าไปนะครับแล้วก็จะใช้ยาบ้าไปที่บ้านนั่นเองเราปล่อยแช่ไปนะครับปล่อยพิษไปนะครับที่ฐานแคนเลยเราปล่อยสายฟ้าไปที่ฐานแคนครับแล้วก็จะทำการใช้ skill คำพิมพ์จากปูเดนเลย ก็จะเข้าไปด้านบนกันครับเราสามารถที่จะใช้น้ำยาคุมกระดูกครับแล้วปล่อยเจไปด้านขวาได้เราสามารถใช้น้ำยาแช่ครับลงไปที่สารวาด้านซ้ายครับแล้วก็จะ ลาวาลูนไปด้านบนครับก็จะตายลงไป ไม่รู้ว่าจะได้3ดาวไหมนะครับแต่ทำเต็มที่แล้วนะครับโดยด้านขวาครับเราสามารถที่จะใช้น้ำยาล่องหนไปที่เจได้นะครับเพื่อที่จะโจมตีกับเจนะครับแต่ลาวาลูนครับเหลือ3ตัว ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ไหมมันก้ำกึ่งนะ มันไม่อึดเหมือนเดิมแล้วนั่นเอง โอเคลาวาลูนใกล้จะตายลงไปแล้วนะครับแล้วจะลงมาเจเหลือ skill ชิ่งไปได้นะครับแล้วก็ลาวาลูนตายไปนะครับเหลือตัวเดียวนะครับแล้วเหลือเป็น ป้อมลาวานะครับแก้วจะชิ่งไปนะครับโดยเราจะเก็บนิดเดียวโอเคชิ่งไป เกือบได้ป้อมเอ็กโบนะครับอีกนิดเดียวเอ็กโบจะยิงมานะครับเราจะเข้าไป ที่เอ็กโบกันครับเอ็กโบจะพังลงไป แต่แก้วไม่มีตัวเก็บเลยนะครับแก้วเหลือ เหลือลาวาปั๊บนะครับแค่ตัวเดียวเองนะครับแล้วด้านล่างมีคิงเจมาด้านล่างครับแก้วไม่มีนักล่าค่าหัวแล้วนะครับตานี้เป็นตาที่อุบาทมากๆเลยนะครับเราไม่มีตัวเก็บเนาะ อาจจะต้องพกตัวเก็บมานะครับอย่างเช่นมินเนี่ยนหรือว่าธนูนั่นเองแล้วก็เจนะครับไม่ไหวนะครับโดนคิงนะครับราชันก๊อบบินนะครับสับตายนะครับทำให้แก้วจบไปที่2ดาว 85% นะครับแก้วคิดว่าแก้วจะเอาสิ่งก่อสร้างด้านซ้ายอีก2อันก่อนนะครับถ้าลาวาปั๊บนะครับ2ตัวหรือเปล่า เหมือนจะ2ตัวนะครับหรือตัวเดียวอยู่ตรงนี้นะครับก็จะโจมตีเข้าไปที่เก็บน้ำดำนั่นเอง แล้วก็จะไปด้านซ้ายนะครับเสียดายเนาะ คือแก้วว่ามันบางลงเยอะเลยนะทำให้เราเล่นค่อนข้างยากเลยนะครับอาจจะต้องลงให้พิถีพิถันมากกว่านี้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนั่นเอง แก้วเองก็ไม่ใช่คนที่ลงเก่งด้วยนะครับก็เลย3ตานะครับยังไม่เห็น3ดาวเลยเราจบไปที่2ดาว 86% นะครับได้มา28ถ้วย มาชมตาที่4กันต่อนะครับเราเจอบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านที่ น่าสนใจนะครับเดี๋ยวแก้วดูก่อนนะครับว่าแก้วจะเข้าลายไหนนะครับแก้วมองว่าจะเข้าด้านบนลงมานะครับฉะนั้นเราจะไปทางด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้นะครับโดยแก้วมองว่าแก้วจะใช้สายฟ้านะครับลงไปด้านซ้ายและใช้คิงกับควีนนะครับเข้าไปด้านขวาฉะนั้นครับเราใช้ ทางฝั่งของบอลลูนครับลงไปโจมตีป้อมปืนใหญ่ ป้อมพ่อมดเลยนะครับแล้วก็ใช้ คนเถื่อนธนูลงไปนะครับด้านล่างแบบนี้เลย โอเคเราไปด้านบนครับเราสามารถที่จะปล่อยลงไปได้เพิ่ม เราปล่อยโกแข็งระเบิดคิงควีนลงไปนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะใช้เนื้อละข้าหัวลงไปได้นะครับเดี๋ยวแก้วต้องปล่อยให้แม่นก่อนนะ โอเคคิงจะลงไปนะครับแก้วปล่อยเนื้อละข้าหัวไปด้านขวาแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะโจมตี แล้วก็มาด้านล่างครับเราสามารถที่จะใช้สายฟ้าลงไปได้นะครับแก้วปล่อยลงไป 1 2 3นะครับให้โดนกระต๊อบจังหวะสร้างด้วยนั่นเองแก้วลงแบบเน้นมากๆเลยนะครับเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นนะครับจากนั้น ป้อมเครื่องกวาดอากาศนะครับแก้วไม่เห็นนะครับว่าอีกป้อมเอาไปด้านล่างครับฉะนั้นเราสามารถปล่อยยาพิษไปที่ ยักษ์ใหญ่ได้เลยนะครับแล้วก็จะโจมตีเลยนะครับโดยควีนจะดึงยักษ์ใหญ่มานะครับเดี๋ยวแก้วจะใช้ ทางฝั่งของ ควีน ยังไงดี เราโจมตีไปนะครับเราใช้ฐานลงไปนะครับโดยแก้วปล่อย ลาวาลูนนะครับไปด้านขวาแบบนี้เลยนะครับปล่อยปูโวเดน แก้วใช้เรือรบเข้าไปนะครับแก้วใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับแล้วก็ใช้ ยาบ้าไปที่บ้านนั่นเอง จะทอร์นาโดด้วยนะครับเราจะลงไปนะครับแก้วคิดว่าแก้วจะใช้เจ ลงไปด้านซ้ายนะครับและใช้น้ำยากระดูกไปด้านซ้าย แก้วปล่อยยาบ้าลงไปที่ด้านล่างนะครับแก้วแช่ไปที่ ป้อมอินทรี แล้วก็จะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะปล่อย สายฟ้าไปที่เสาลาวาได้นะครับแล้วก็จะทำการแช่ไปที่ โอเคเราแช่ไปที่เสามนะเลย โอเค เราเหลือลาวาลูนครับไม่เยอะมากนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่นะครับโดยเจ๊เข้าไปเจ๊ไม่มีชิ่งนะครับฉะนั้นเราใช้ล่องหนลงไป เจ๊โดนยิงมานะครับทำให้ตายลงไปแล้วเราก็ไม่ได้3ดาวนะครับผ่านไป4ตาครับแก้วใช้ลาวาลูนครับยังไม่ได้3ดาวเลยนะครับก็อาจจะเป็นเพราะฝีมือแก้วด้วยนะครับที่ยังไม่เก่งพอ แต่แก้วอยากจะลองเล่นดูนะครับว่า ถ้ามัน nerf แล้วนะครับมันยังโหดอยู่เหมือนเดิมหรือไม่แต่ถ้ามันอยู่ในมือของบางคนนะครับคนที่เล่นเก่งๆครับแก้วเชื่อว่าเขาก็สามารถที่จะทำ3ดาวได้นั่นเองแต่แก้วมองว่าแก้วเนี่ยก็ต้องฝึกต่อไปนะครับแก้วคิดว่าแก้วคงจะเล่นลาวาลูนเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับในคลิปนี้เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้นะครับ4ตา ไม่ดีเลยนะครับเราไม่ได้3ดาวเลยนะครับทำให้แก้วรู้สึกว่าแก้วค่อนข้างผิดหวังนะครับกับการที่กลับมาเล่นครั้งนี้นะครับแล้วก็อาจจะไปใช้พ่อมดขี่หมูป่านะครับหรือไม่ก็โกเลมแม่มดนะครับที่แก้วมองว่าใช้ได้ดีกว่านั่นเอง โอเคมันวีตลอดเลยนะครับเราได้ไป2ดาว 80% 89% แล้วก็เหลือสิ่งก่อสร้างไม่มากนะครับแต่ว่าเป็นอาวุธสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับอย่างเช่นเจด้านซ้ายนะครับแล้วก็สารวาตรงกลางถือว่ายากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับกับตาที่5นะครับว่าจะเป็นยังไง ผ่านไปแล้วครึ่งทางครับเรายังไม่ได้3ดาวเลยนะครับเรามาเจอบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวแก้วจะต้องวางแผนให้ดีขึ้นนะครับดูเหมือนว่าเราคุ้นๆว่าเราจะเจอบ้านหลังนี้ไปแล้วนะครับฉะนั้นเราจะต้องวางแผนให้ดีขึ้นนั่นเองคือเราสามารถที่จะเข้าไปนะครับแต่เราดึงค่อนข้างยากเลยนะครับฉะนั้นแก้วมองว่าเราจะลองเข้าทางด้านซ้ายดีไหมโดยใช้ผู้กล้าครับเข้าไปโอเคเดี๋ยวแก้วจะลองปล่อยเข้าไปด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะโจมตี แก้วจะใช้ระเบิดลงไปนะครับแล้วปล่อย โกแข็งคิงควีน เราใช้คนเทนธนูลงไปนะครับเพื่อที่จะตัดทางด้านล่าง แบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะลงไป แล้วก็จะโจมตีนะครับให้แถวเราไปด้านบน โอเคเราโจมตีป้อมพูได้1ป้อมนะครับฉะนั้นแก้วจะใช้สายฟ้าครับลงไปด้านขวา1 2 3นะครับและแก้วปล่อยลงไปตรงนี้2ป้อม2ขวดเลยนะครับและแก้วจะเข้าไปนะครับโดยแก้วจะมาจากด้านบนบ้างนะ โดยแก้วใช้ ลาวาลูนครับลงไปด้านบนแก้วปล่อยปูเดนเรือรบเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ แก้วจะปล่อยยาบ้าลงไปนะครับตามเส้นทางที่เราเข้าไปนะครับโอเคเราสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับแก้วปล่อยยาบ้า แล้วก็แก้วจะใช้ยาบ้าลงไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ แช่ครับลงไปได้ เราปล่อยยาพิษนะครับไปที่ซุปเปอร์มังกรครับเราสามารถที่จะโจมตีบ้านได้แล้วนะครับแล้วก็ปล่อยเจนครับลงไปด้านบน โอเคแล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนครับลงไปด้านซ้ายนะครับเราปล่อยน้ำยาโครงกระดูกลงไปนะครับแล้วก็ใช้นรักเข้าหัวลงไปได้นะครับเดี๋ยวแก้วรอก่อน แก้วปล่อยนรักเข้าหัวลงไปนะครับเพื่อที่จะโจมตีกับเจนนะครับแก้วว่านี่จะเป็นตาแรกครับที่เราได้3ดาวนะพอดูทรงแล้วนะครับมันค่อนข้างสวยเลย แก้วมองว่า ลาวาลูนเนี่ยสามารถทำ3ดาวได้ครับแต่ว่าไม่ง่ายเหมือนก่อนครับที่จะลงแบบยัดไม่ต้องคิดอะไรนะครับก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้แล้วนะครับเราอาจจะต้องวางแผนตัดทางให้ดีขึ้นให้เนียบขึ้นนะครับถามว่าแก้วทำได้ดีไหมก็ยังไม่ดีครับแต่แก้วว่า มันก็พอเล่นได้นะครับก็อาจจะมีคนที่ชอบซึ่งแก้วมองว่าการ nerf ก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่นะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราลงยัดๆเลยนะครับโอกาสได้3ดาวมีสูงมากๆเลยแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็พอทำ3ดาวได้ครับถ้าจะเล่นคุณอาจจะต้องวางแผนให้มากขึ้นต้องวิเคราะห์ให้มากขึ้นครับว่าจะเข้าด้านไหนยังไงถึงจะคุ้มที่สุดเลยแก้วได้มา3ดาว1ตาครับมาชมกันว่าอีก3ตาที่เหลือนะครับแก้วจะได้3ดาวหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกัน มาชมไม้ที่6กันต่อครับเราเจอบ้านหลังนี้ครับแก้วจะลองวางแผนให้ดีมากขึ้นครับโดย ผู้กล้าอยู่ด้านล่างนะครับอาจจะส่งผลเสียได้นะครับถ้าเราจะเข้าไป แล้วก็อาคมพิษนะครับอยู่ด้านบน อยู่ด้านหลังบ้านนั่นเองเราสามารถที่จะเข้าไปเปิดได้ก่อนเลยนะครับซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้สายฟ้านะครับลงไปด้านขวาได้แล้วก็ด้านซ้ายนะครับสามารถที่จะใช้ผู้กล้าเข้าไปได้นั่นเองโอเคเราจะใช้ผู้กล้าลงไปก่อนครับเราใช้ ทางฝั่งของคนเทือนธนูลงไปนะครับตรงนี้ ด้านบนด้านขวาครับแล้วก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปด้านบน แก้วจะปล่อยโกแข็งลงไปครับแก้วปล่อยคิงไปด้านบนปล่อยควีนไปด้านล่างครับแก้วให้คิงไปโจมตีบ้านและเปิดอาคมพิษ แล้วก็ให้ควีนเนี่ยลงมาโจมตีทางฝั่งของป้อมพูนั่นเอง เราอาจจะต้องแช่ไปนะครับที่ป้อมเมกโบถ้าไม่ไหวนะครับคิงจะเข้าไป เราแช่ไปนะครับเราล่องหนลงไปเลย โอเคนะครับเราจะล่องหนคิง แล้วก็จะใช้มาริทูดาเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่บ้านนั่นเองบ้านพังลงไปนะครับถือว่าเยี่ยมเลยควีนเข้าไปที่ป้อมพูนครับเป็นอะไรที่ตามแผนมากๆเลยนะครับเราใช้สายฟ้าลงไปด้านขวานะครับ1 2 3ปล่อยสายฟ้าลงไปที่ป้อมพูให้โดนกับ super minion ด้วยนะครับจากนั้นเราจะเข้ากันครับโดยเราใช้ บอลลูนลงไปนะครับเราใช้ลาวาลูนครับแก้วเปลี่ยนเป็นศิลาครับแล้วก็ใช้ปูเดนลงไป จากนั้นครับเราจะต้องแช่ไปนะครับซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะปล่อยยาบ้าไปตรงนี้ก่อน และแก้วจะแช่ไปที่ ด้านบนเลยนะครับตรงนี้เลย แล้วก็แก้วจะใช้ skill คัมภีร์ตาปูเดนครับใช้ยาบ้าลงไปนะครับที่ด้านบนเลยนะครับโอเคเราสามารถที่จะใช้น้ำแมวคุ้มกระดูกครับลงไปด้านซ้ายปล่อยเจลงไปได้ครับแล้วก็ลาวาลูนไปด้านบนครับแต่เลือดเหลือน้อยมากๆเลยครับไม่รู้ว่าจะไหวไหมเราได้สามโมนานะครับถือว่าเยี่ยมเลยลาวาลูนเหลือ2ตัวครับโอ้ยยากจริงยากจริง ไม่ง่ายเลยนะครับที่จะเล่นลาวาลูนครับให้ได้3ดาวนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็ทางฝั่งของเจ๊จะลงไปนะครับจะไปด้านขวา ซึ่งทางฝั่งของในลักข้าหัวของเรานะครับจะเข้าไป โอเค เราจะเข้าไปนะครับสามารถที่จะชิ่งไปได้ ก็จะชิ่งไปนะครับแล้วก็จะไปด้านบนตอนนี้ได้ไม่ถึง 60% เลยนะครับเป็นอะไรที่ แย่มากๆเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องเล่นต่อไปนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่ามันเล่นแล้วดีขึ้นไหมนะครับหรือว่าแย่ลงมันต้องแย่ลงอยู่แล้วสิเนาะเพราะว่ามันโดน nerf นั่นเอง เราลืมปล่อยยาพิษลงไปนะครับที่กับ super minion นั่นเองนี่คือข้อผิดพลาดของแก้วนะครับที่มักจะลืมอยู่บ่อยๆเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับอีก2ตานะครับว่าเราจะได้เพิ่ม3ดาวสัก1ไม้ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคเราเหลือด้านบนนะครับเป็น เจ้าลาวาเขียวนะครับลาวาปั๊บสีเขียวนะครับอยู่ด้านบนก็จะโจมตีครับแล้วก็โจมตีเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะเก็บทางฝั่งของ2ดาว 60% ได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลย แต่ถ้าเอาจริงมันก็ค่อนข้างน้อยนะครับได้แค่10กว่าถ้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะได้กี่ถ้วย โอเคเราโจมตีไปนะครับได้มาด้านซ้ายนะครับลากไปถึง2ดาว 62% ครับแม่เก่งจริงๆเลยนะครับเจ้าลาวาปั๊บสีเขียวนะครับก็จะเข้าไปนะครับแล้วเราได้มาทั้งหมด 20 ถ้วยนะครับแม่แก้วเดาผิดนะครับว่าจะได้10กว่าถ้วยนั่นเองเดี๋ยวเรานะครับไปชมกันต่อเลย มาชมตาที่7กันต่อนะครับเราเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ น่าสนใจนะครับแต่ว่าเราจะซุยเข้าไปตรงไหนดีนะครับโดย ป้อมพูอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็อยู่ด้านบนนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับโดย แก้วมองว่าเราสามารถที่จะซุยเข้าไปนะครับทางด้านขวาก็ได้ ด้านซ้ายก็ได้นะครับซึ่งแก้วมองว่าเราจะเข้าไปที่ด้าน ซ้ายนะครับตรงนี้เลย เดี๋ยวแก้วเข้าไปนะครับโดยแก้วใช้คนธนูลงไปนะครับตรงนี้ แก้วปล่อยลงไปนะครับแล้วปล่อยโกแข็งปล่อยคิงปล่อยควีนลงไปนะครับแก้วสามารถที่จะใช้ ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปทิ้งได้ แล้วก็ด้านขวานะครับเราใช้สายฟ้าลงไปนะครับ1 2 3ให้โดนป้อม mortar นะครับแต่ mortar ไม่พังลงไปนะครับก็คืนเลยนะครับคืนเลยเราใช้นั่นแหละค่ะหัวลงไปด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่คิง คิงจะตายลงไปนะครับคิงของเราจะเข้าไปด้านขวา queen จะโจมตีไปที่ป้อมด้านบนครับเราใช้น้ำยาคุ้มกระดูกลงไปเพิ่มนะครับเพื่อที่จะดึงความสนใจ ของเจนั่นเองเราได้ยาพิษมานะครับถือว่าเยี่ยมเลยจากนั้นเราจะเข้าไปนะครับแก้วมองว่าเราเข้าได้แล้วนะครับเราใช้ ทางฝั่งของ เรือรบนะครับแล้วปล่อยบอลลูน แล้วปล่อยลาวาลูนลงไปนะครับเราใช้ปูเดนเรือรบเข้าไปนะครับแล้วก็จะใช้ สายฟ้าครับลงไปด้านบนแก้วสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์มตะปูเดนได้นะครับเดี๋ยวเราใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับแล้วก็ใช้ ยาบ้าไปที่สารวานครับเราแช่ไปได้ครับเราใช้ยาบ้าไปเพิ่ม โอเคเราโจมตีไปที่บ้านนะครับบ้านจะพังลงไป เราแช่ไปที่เสาลาวาเลยนะครับเพราะว่ามันบาครั้งนั่นเอง แล้วก็ใช้เจลงไปด้านซ้ายนะครับเราใช้ ยาพิษลงไปตรงไหนได้บ้างเนี่ยแกไม่แน่ใจนะครับว่าฐานแคนคือตัวอะไร ดูไม่ทันครับใครดูทันบอกแก้วได้นะครับว่าฐานแคนคือตัวอะไรแก้วปล่อยให้ลาวาลูนด้านบนนะครับตายลงไปเลยเพื่อที่จะเก็บน้ำยาไว้นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ชิ่งของเจลงไปได้ซึ่งด้านล่างครับตายลงไปแก้วว่าเราไม่ได้3ดาวแน่เลย เราล่องหนลงไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้โดนป้อมอินซียิงมาครับแล้วก็จะทำการแช่ไปที่ป้อมอิกโบ โอเคเราสามารถที่จะชิ่งไปได้ครับก็ชิ่งไป แล้วก็จะลงไปด้านล่างนะครับปัญหาคือแก้วไม่มีตัวเก็บนะครับแก้วควรที่จะพกธนูนะครับมานะครับแต่แก้วก็ไม่ชอบพกนะครับเพราะว่าพกแล้วก็ชอบปล่อยลงไปหมดก่อนนี่คือความ ผิดพลาดของแก้วนะครับที่เอามาเล่นกันนะครับก็ได้ไป2ดาว 66% นะครับเหลืออาวุธอีกเยอะเลยนะครับเหลือด้านบนนะครับเป็นเจ้าลาวาสีเขียวนะครับลาวาปั๊บทำการโจมตีครับก็เลยได้ไป2ดาว 66% ครับอาจจะรออีก 1% ก็ได้นะครับฉะนั้นแก้ไม่รอแล้วกันครับก็กดออกเลย และนี่ก็เป็นตาสุดท้ายนะครับมาชมกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่นะครับโดยตาสุดท้ายนะครับถามว่าโจมตียังไงบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะเราจะเข้าไป ซึ่งด้านล่างครับแก้วอยากจะเข้าเหมือนกันนะแต่ว่าเข้ายากเลยนะครับฉะนั้นเราดูป้อมพุก่อนครับว่าเราจะไปโซนไหนได้บ้างก็อาจจะเป็นด้านบนด้านล่างครับฉะนั้นเราเข้าเหมือนเดิมเลยนะครับใช้คิงไปด้านซ้าย ก็เราจะใช้ คนธนูนะครับลงไปด้านล่าง2ตัว ด้านซ้ายนะครับปล่อยลงไปตรงนี้เพื่อตัดทางครับ2ตัว4ตัวเลยนะครับแล้วก็ใช้ เอาทางฝั่งโครงกระดูกลงไปนะครับแล้วปล่อยโกแข็งคิงควีนลงไปด้านล่างเลยนะครับเพื่อที่จะให้คิงไปด้านบน โอเคเราจะเข้าไปนะครับสาวโมนะจะยิงมาที่โครงกระดูกนั่นเองเราสามารถใช้น้ำยาแช่ลงไปได้นะครับถ้าจำเป็นแต่แก้วมองว่าแก้วจะใช้น้ำยาล่องหนนะครับลงไป แล้วก็ใช้มะลิโทดาเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตี แก้วแช่ไปก่อนครับตรงนี้เลย โอคิงไม่ไหวนะครับเราไม่ได้บ้านครับฉะนั้นเราจะต้องใช้เรือรบเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไปโจมตีบ้านนั่นเองแล้วปล่อยสายฟ้านะครับลงไปด้านขวา3ขวดเลยนะครับแล้วก็ควีนจะตายลงไป เราสามารถที่จะใช้ โอเคเราใช้ อันนี้ลงไปได้นะครับแล้วแก้วใช้ลาวาลูลงไปนะครับเราปล่อยปูเดนเรือรบเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้อันน้ำยาบ้าลงไปได้นะครับแก้วใช้สกิลคัมพีมันตะครับและแก้วปล่อยยาบ้าไปที่สารวา แก้วปล่อยเจ๊ไปด้านซ้ายครับแล้วก็จะใช้ยาแช่ลงไปนะครับที่บ้านเลยโอ้แก้วไม่มียาแช่แล้วนะครับแก้วปล่อยยาพิษไปที่ควีนด้านขวาเลย โอเคบ้านพังลงไปนะครับแล้วก็ซุปเปอร์มังกรไม่ตายลงไปนะครับมาตามพ่นไฟใส่บอลลูนครับทำให้บอลลูนตายลงไปเจ๊อยู่ด้านล่างครับเราสามารถที่จะใช้โอ้ซุปเปอร์ระเบิดเอามาก็ไม่ได้ใช้นะครับแก้วเป็นอย่างนี้ตลอดเลย แล้วก็เจ๊จะไปด้านขวานะครับเดี๋ยวเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับเป็นตัวล่อเป้า ลาวาลูนครับเดี๋ยวอยู่เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าซุปเปอร์มังกรครับก็ตามหลังมาครับไม่รู้ว่าจะทันเวลาไหมเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับเราปล่อยแนวลักเข้าหัวนะครับเราใช้ เจ๊ชิ่งไปครับแล้วก็จะชิ่งไปด้านล่างครับเจ๊เข้าไปในแมวล่องหนครับแล้วก็ลาวาลูนเหลืออยู่1ตัวนะครับส่วนเจ๊จะเข้าไปครับแต่ว่าคิงเดินมาแล้วนะครับทำให้เจ๊ตายลงไปแล้วก็ทางฝั่งของลาวาปั๊บนะครับไม่สามารถที่จะสู้กับเสาลาวาได้ครับก็เป็นอีกหนึ่งตาที่บุญวินครับได้ไป2ดาว 92% ครับและนี่ก็เป็นการโจมตีโดยใช้ทางฝั่งของลาวาลูนครับหลังจากที่โดน nerf ลดเลือดลงไปประมาณ 10% นะครับก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าเป็นอย่างไรแก้วตีไปทั้งหมด8ตานะครับเราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ เราได้มาทั้งหมด214ถ้วยนะครับเป็นอะไรที่เอาจริงมันก็เยอะกว่าเกณฑ์ขั้นสูงของแก้วแล้วนะครับปกติแก้วจะได้ประมาณ 180-190 ถ้วยนะครับนี่ได้214ถ้วยก็ถือว่าโอเคเลยเราได้2ดาว เดี๋ยวนะเราได้3ดาว1ตานะครับแล้วที่เหลือได้2ดาวนะครับก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีของแก้วนะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับทหารแคทโอวีแล้วนะครับเป็นช่วงเวลานี้การที่เราได้ต่ำกว่า300นะครับแก้วมองว่าค่อนข้างที่จะผิดหวังเลยนะครับเราควรจะได้สักประมาณ280 290 ขึ้นไปนะครับเพราะว่าฐานมันหนุนเองก็สรุปเลยนะครับว่าแก้วส่วนตัวแก้วนะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนตัวแก้วนะแก้วมองว่าลาวาลูนนะครับโดน nerf ไปแล้วไม่โหดเหมือนเดิมเยอะเลยนะครับทำให้ถ้าจะเล่นนะครับถ้าคุณผู้ชมหวังจะเอา3ดาวจะต้องวางแผนมากขึ้นจะต้องพิถีพิถันมากขึ้นจะต้องค่อยๆวางแผนการเข้าให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะถ้าลงง่ายๆแบบแก้วลงที่แก้วเล่นเนี่ยโอกาสที่จะได้3ดาวนะครับมีน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็เรามีตัวเลือกอื่นครับให้ได้ใช้กันอย่างเช่นพ่อมดขี่หมูป่านะครับหรือว่าจะเป็นเหมือนเมื่อวานที่แก้วใช้ทางฝั่งของโกเลมแม่มดครับแก้วสามารถที่จะโจมตีครับแล้วก็ตีได้3ดาว7ตาเลยนะครับมีตาเดียวที่ได้ดาวเดียวนะครับก็ถือว่า มันก็มีตัวเลือกให้เล่นเยอะนะครับแต่แก้วไม่ได้บอกนะครับว่าชมห้ามเล่นลาวาลูนครับถ้าผู้ชมชอบเล่น มันสนุกครับมันตอบโจทย์ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับแต่แก้วแค่มาแชร์มุมมองของแก้วนะครับว่าหลังจากนี้แก้วอาจจะเล่นเพียงแค่พ่อมดขี่หมูป่ากับทางฝั่งของโกเลมแม่มดครับเพราะ2ตัวนี้นะครับน่าจะช่วยให้แก้วได้ถ้วยมากกว่า214ถ้วยเหมือนการใช้ลาวาลูนนั่นเองยังไงผู้ชมลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่าผู้ชมยังเล่นอยู่ไหมนะครับกับเจ้าลาวาลูนครับหรือว่าคุณผู้ชมเปลี่ยนไปใช้ฐานตัวอื่นแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับมีสุดเจ๋งๆแจมๆสามารถที่จะมาแบ่งปันกันได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้เลยนะครับเป็นเวลาที่นานเลยก็หวังว่าเราจะได้มาทำคลิปสนุกๆกันอีกครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วเราพบกันใหม่สวัสดีครับ